นายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศหารือร่วมกับเอกอัครราชทูตกลุ่มสมาชิกยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิระวดีเจ้าพระยาแม่โขงหรือว่า แอคเม็กซ์ ห้าประเทศประจำประเทศไทยครับมีประเทศกัมพูชาลาวเมียนมาเวียดนามแล้วก็ไทยนะครับเพื่อริเริ่มความร่วมมือในการแก้ปัญหาอุทกภัยลุ่มน้ำโขงครับ นายมาริศยืนยันว่าไทยพร้อมเป็นตัวหลักในการระดมสรรพกำลังความรู้ด้านการบริหารจัดการน้ำระหว่างประเทศโดยใช้กรอบความร่วมมือของประเทศในอนุภูมิภาคครับซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งของแม่น้ำโขงในระยะยาวนะครับรวมไปถึงใช้กลไกสถาบันความร่วมมือเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจลุ่มน้ำโขงและคณะกรรมการแม่น้ำโขงครับที่เป็นองค์กรที่ให้ความรู้ด้านวิชาการและเสริมสร้างขีดความสามารถในการบริหารจัดการแม่น้ำโขงร่วมกันนะครับเพื่อนำไปสู่การพัฒนาระบบเตือนภัยล่วงหน้าการขุดลอกแม่น้ำการพัฒนาพื้นที่รับน้ำและโครงสร้างพื้นฐานบริหารจัดการแม่น้ำโขงในอนาคตครับ นอกจากนี้ก็ยังได้ขอบคุณเอกอัครราชทูตประเทศสมาชิกนะครับที่จะร่วมมือแก้ปัญหาอุทกภัยลุ่มน้ำโขงเพราะความทุกข์ของประชาชนรอไม่ได้นายกจึงมอบหมายให้แสวงหาความร่วมมือจากกลุ่มประเทศที่ได้รับผลกระทบจากแม่น้ำโขงให้เร็วที่สุดครับ